อะอาเธอร์มานี่เดี๋ยวสิ
อาบิเกล มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
อ่ะมีเรื่องรบกวนนิดหน่อยได้ไหมอาเธอร์
มันเรื่องอะไรล่ะฮะ
คุณช่วยพาแจ็คไปหาอะไรทำหน่อยได้มะ
เอ่อ
เขาดูท่าทางจะเหงาน่ะ
ทำไม เพราะฉันเป็นพี่เลี้ยงเด็กคนโปรดหรือไงเนี่ยฮะ
เพราะเธอเป็นคนนิสัยดียังไงล่ะอาเธอร์ ได้โปรดนะ
เอ้ย โอเค
ขอบคุณนะ
อืม อ่าเจ้าหนูแจ็ค ทำอะไรอยู่เหรอฮะไอ้หนู
ผมกำลังเล่นครับ
เล่นเหรอสนุกมาก
ก็คิดว่านะ
เธออยากจะไปตกปลากับฉันไหมล่ะฮะ
ตกปลาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แน่นอน เธอเนี่ยน่าจะถึงเวลาที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวเองแล้วอะนะ
โอเค
ไปเอาเบ็ดตกปลามาเถอะนะเธอมีเบ็ดตกปลาแล้วใช่ไหมะ
ผมมีแล้ว ลุงโฮเซทำให้ผมอันนึงนะครับ
ดีเลย แล้วเราก็ไปตกปลากันนะ
เยี่ยมเลย รอผมแป๊บนะลุงอาเธอร์
อืม ฉันจะขึ้นม้ารออุ้มเธอขึ้นตอนเธอพร้อมแล้วนะ
ผมพร้อมแล้ว
โอเค มาเลยไอ้หนู มา อืม มาลุกมาฮึบอึ๊บอ่ามา เอาละไปกันเถอะ
เราจะไปไหนกันครับ
ลงไปแถวแถวริมน้ำกันนะ เราไม่ควรไปไกลจากแคมป์มากนะ
โอเค
ฉันรู้มาว่าเธอป่วยนะ ตอนนี้เธอรู้สึกดีขึ้นหรือยังล่ะฮะ
ตอนนี้ผมสบายดีครับ
เธอเนี่ยเป็นเด็กแข็งแกร่งจริงๆนะ
เหมือนลุงอาเธอร์ไง
<laughs> ฉันไม่รู้หรอก ฉันไม่ได้เป็นเด็กอีกแล้วอะนะ
ลุงหมายถึงอะไรเหรอ
เออ ฉันแค่พูดอะไรเพ้อเจ้อเนี่ย2-3 อาทิตย์มาเนี่ยหนักมากเลยล่ะที่เราอยู่ในที่ที่มีหิมะหนาขนาดนั้นน่ะนะ
ผมชอบหิมะนะ
อ๋อใช่แต่คงไม่ใช่แบบนั้นน่ะนะ
เมื่อไหร่เราจะกลับไปอีกแคมป์หนึ่งนะครับ
อันที่อยู่ใกล้แบ็ควอเตอร์น่ะเหรอ
ใช่ครับ
ก็เราคงไม่ได้กลับไปแล้วล่ะนะที่นี่แหละเป็นที่ของเราแล้ว แค่ตอนนี้นะ
ผมลืมสมุดนิทานไว้อะ เราออกมาเร็วเกินไปอะ
สมุดนิทานเหรอ ถ้าลุงเจอสมุดนิทานดีๆแล้วก็นะลุงจะเอามาให้นะแจ็ค
โอเคครับ
เอาละตรงนี้เหมาะที่สุดละ ปะลงนะ อ่านี่แล้วก็เบ็ดของเธอนะ
ขอบคุณครับ เราจะยืนตรงไหนกันครับลุงอาเธอร์
เราจะไปยืนตรงริมแม่น้ำนะเร็วเข้าตามฉันมานะ
แถวแถวริมแม่น้ำใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ตรงนี้ล่ะ ฉันจะดูเบ็ดของฉันก่อนนะ อย่างแรกเลยเราต้องใช้เหยื่อนะ ฉันจะใช้ชีสล่ะ
ชีสเหรอ
กลิ่นมันแรงดีเนะ ต่อไปก็เป็นวิธีเหวี่ยงเบ็ดนะแกว่งเบ็ดให้เหนือไหล่ของเธอ ใช้ข้อมือไม่ใช้ข้อศอกนะ เอาละฉันจะทำให้ดูฮึบ
แบบนี้เหรอ
ใช่ดีมากเลย สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะแจ็ค ก็รอจนกว่าปลาจะกินเหยื่อนะ
จะรู้ได้ยังไงว่าปลามันกินเหยื่อแล้วนะครับ
ก็ถ้าเธอรู้สึกว่าเบ็ดตกปลามันกระตุกกระตุกอะนะ อย่าเพิ่งดึงทันทีล่ะเพราะมีบางตัวมันกำลังแทะอยู่นะ แต่ถ้าเธอรู้สึกได้ว่ามีแรงดึงแล้วแสดงว่าปลากินเบ็ดแล้วล่ะ ให้ดึงเบ็ดแบบแรงๆเลยนะ ได้แล้วนี่ไงปลาของเรา <laughs> เธอจะเก็บมันไว้ หรือว่าเธอจะปล่อยมันทิ้งก็ได้นะ ดูสิปลาตัวนี้มันตัวเล็กเท่าเธอเลยนะ <laughs> ทำอะไรนะไอ้หนู
ลุงอาเธอร์ ตกปลานี่มันน่าเบื่อจังเลยอ่ะ
อย่างนั้นเหรอ แต่มันก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำอะนะ แล้วปลาที่เธอตกได้ก็จะได้เป็นอาหารด้วยยังไงล่ะ
จริงเหรอ
ถ้าโชคดีนะ
ดูนี่สิลุงอาเธอร์
ดูอะไรเหรอ
สร้อยคอเนี่ยผมทำเอง
สร้อยคออย่างนั้นเหรอ
ผมจะทำให้แม่
เธอเป็นเด็กดีใช้ได้เลยนะ และในสถานการณ์ที่ซับซ้อนแบบนี้นะ นายชื่ออาเธอร์ใช่ไหม พวกแกเป็นใครเนี่ย ใช่ อาเธอร์มอร์แกนจริงๆด้วย สมุนผู้วางใจได้ของแวนเดอลินน่ะ นายได้อ่านแฟ้มของเราแล้วนี่ใช่ไหม เด็กกำพร้าข้างถนนถูกไอ้ชั่วบ้าน้ำลายเก็บไปเลี้ยง โตมาเป็นไอ้ฆาตกรชาติชั่ว ฉันคือเจ้าหน้าที่มิลตัน และเจ้าหน้าที่รอส สอบสวนพิงคันตัน ขึ้นตรงกับรัฐบาลสหรัฐ ในที่สุดก็เจอจนได้ รู้เรื่องของนายเยอะเลย งั้นเหรอ คุณโดนหมายหัวอยู่นะ คุณมอร์แกน $5,000 สำหรับคุณคนเดียวนะ $5,000 เหรอ สำหรับฉันเนี่ยนะ ถ้าฉันมอบตัวเองแล้วฉันจะได้เงินนั่นไหมเนี่ย ดัชแวนเดลินแต่เท่าดัชเหรอ ฉันไม่ได้เจอเขานานแล้วเนี่ย อย่างนั้นเหรอ เพราะฉันได้ยินมาว่า มีชายคนหนึ่งท่าทางเหมือนเขาออกปล้นรถไฟนะ ที่เป็นของเลเวติคันคอนวอลใกล้ๆกับแกนิกพาร์ทโอ้ นั่นมันออกจะ ไม่เป็นที่นิยมกันแล้วในสมัยนี้เนี่ย ไม่ใช่อยู่แล้ว ฟังให้ดีนะ นี่คือข้อเสนอคุณมอร์แกน ส่งแวนเดลินให้กับเรา และผมรับปากว่าจะไม่แขวนคอคุณ โอ้ไม่ล่ะ ผมไม่โดนแขวนคออยู่แล้ว คุณเจ้าหน้าที่ มิลตัน คุณก็เห็นน่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยนะ นอกจากว่าผมไม่ยอมเล่นตามเกมของพวกคุณเนี่ย พอเถอะ ผมเคยได้ยินมาก่อนนะ จากคุณแม็กคาเลนเดอร์ แม็กคาเลนเดอร์เหรอ เขาถูกยิงสาหัสตอนที่เราได้ตัวเขาเนี่ย จริงๆแล้วก็ถือเป็นการฆ่าอย่างเมตตานะ ฆ่าแบบมีเมตตา อีเฮ้ย นายคงมีความสุขสินะ เป็นของเล่นให้ไอ้พวกคนรวยเนี่ย ฉันรับใช้สังคมนะ อย่างซื่อตรงเหนืออื่นใด พวกนายจะต้องตายอย่างทารุณทุกๆคนอย่างพวกเราเนี่ยยังไงก็ต้องตายเจ้าหน้าที่ บางคนก็อาจจะไวกว่าคนอื่นๆนะ โชคดีนะคุณมอร์แกน ลาก่อนนะ ตกปลาให้สนุกนะไอ้หนู ขณะที่ยังทำได้นะชี
พวกเขาเป็นใครกันน่ะ
เอาแล้วนะ ไม่ต้องไปสนใจพวกมันหรอก มาเถอะ เก็บของแล้วก็กลับบ้านกันเถอะนะ มันช้ามากแล้วแจ็ค แม่เธอจะต้องเป็นห่วงแล้ว กลับกันเถอะนะ ฮึบ มาแจ็ค เอาเบ็ดเธอมานะ มาลูก ฮึบ กลับกันนะ
ทำไมลุงถึงโกหกว่าไม่เจอลุงดัตล่ะครับ
ก็เพราะว่า พวกนั้นน่ะมันคือคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราอ่ะ และฉันก็ไม่อยากให้พวกนั้นทำร้ายเขาเนี่ย
เขาพูดถึงลุงแม็ก เขาหมายถึงอะไรล่ะลุงแม็กอยู่ในคุกเหรอครับ
เออ ไม่ ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ ฉันหวังว่าเขาคงจะสบายดีเนี่ย อย่างที่บอกนะ ไม่ต้องไปสนใจพวกเขาหรอก โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ย นั่นแหละ เธอถึงต้องอยู่กับเราทุกคนคอยปกป้องเธอจากพวกนั้นนะ แล้วสร้อยคอที่เธอทำให้แม่น่ะเป็นยังไงบ้างล่ะยังเก็บไว้อยู่ไหมฮะ
ใช่ครับ ผมเก็บไว้
โอเค แล้วเธอชอบตกปลาไหมเนี่ยฮะ
มันก็ดีนะ คิดว่านะ แต่มันรอนานไปหน่อยน่ะ
<laughs> ใช่เลย เอาละถึงแล้ว ไปมาลูกลงนะ
อ่ะ กลับมากันแล้ว คนเก่งเป็นยังไงบ้าง พวกเราตกปลามา และผมทำสร้อยคอให้แม่ด้วย สวยจริงๆเลยลูก ขอบคุณลุงอาเธอร์ก่อนนะ
ไม่จำเป็นหรอก พวกเราสนุกกันมากเลย
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก แค่เจอใครบางคนเนี่ย ฉันไปคุยกับดัตจะดีกว่านะ
อ่ะโอเค
เฮ้ เราทำได้ดีนะไอ้หนู
ขอบคุณครับลุงอาเธอร์
ดัช เรามีปัญหาแล้ว
อะไรเหรอ
ผมไปเจอใครคนหนึ่งอยู่แถวริมแม่น้ำเนี่ย มันชื่อ มิลตัน แล้วก็จำชื่ออีกคนหนึ่งไม่ได้เนี่ย
รอดเหรอ
ใช่แล้ว เขาเป็นพวกหน่วยสืบราชการพิงเคอร์ตันเนี่ย เขารู้เรื่องที่เราปล้นรถไฟ และเขาก็รู้ว่าเราอยู่ที่นี่ด้วย
แล้วมีใครตามนายมาหรือเปล่าอาเธอร์
ไม่มี เขารู้แค่ว่าพวกเราอยู่แถวนี้เนี่ย และพวกนั้นเนี่ยเสนออิสรภาพให้กับผมเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเนี่ย
ทำไมนายไม่รับไว้ล่ะ
เฮ้อตลกมากเลยนะ แล้วเราจะเอายังไงกันดีล่ะดัช
อืม เออ อืม ฉันว่าเราไม่ต้องทำอะไรนะยังก่อน มันพยายามขู่ให้เรากลัวพวกเราจะได้คิดทำอะไรโง่ๆไง พวกเราพลิกกลับมาได้แล้ว เรารอดจากพวกมันที่ภูเขามาได้
อือฮะ
พวกเราจะต้องใจเย็นๆไว้นะ เออ
เอ้ย คุณมอร์แกน ว่าไงคุณแฮสเตล คุณยุ่งอยู่หรือเปล่านะคุณมอร์แกน มีอะไรเหรอปล่อยเงินกู้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ผู้คนน่ะมักยินดีที่จะหยิบยืมจากคนอย่างผมแต่ว่าคนส่วนใหญ่น่ะมักจะกระตือรือร้นที่จะจ่ายคืนให้คนอย่างคุณน่ะนะมันก็ใช่อ่ะนะแล้วมีใครบ้างล่ะฮะ ชิคแมทธิวทำงานที่ฟาร์มน่าจะเป็นลูกมือในฟาร์มน่ะคิดว่านะคุณโวเบล กระท่อมเล็กๆที่เพนสกาย ฮะคุณลิลลี่มิลเลต เป็นสาวรับใช้ที่เอมเมอรัลแลนด์นะผมนึกว่าดัชพยายามที่จะช่วยเหลือผู้คนไม่ใช่เหรอมันก็เป็นงานที่ถูกกฎหมายนะคุณมอร์แกนอันนี้ไปลูกหนี้แบบนี้ต้องติดคุกอยู่แล้วก็ได้ผมจะไปเตือนความจำพวกนั้นนะ เงินที่เก็บได้ช่วยเอาใส่กล่องนั่นแล้วอย่าฆ่าพวกเขานะมันไม่ดีต่อธุรกิจของเรานะ โอเค ย่า ฮึบ สวัสดีคุณโบเบล คุณเป็นใครครับเนี่ย เฮ้ยเวนเอ้ย เวนเอ้ยแกพูดภาษาไทยไม่ได้หรือไงวะ เบนนี่เอนโปรฉันเป็นหุ้นส่วนของลีโอโพสตาเนี่ย เงินของเราอยู่ที่ไหนเหรอลีโอโพสตา เนมเมมเพียสนี่เดส บ้าอะไรวะเนี่ย แกพูดภาษาไทยไม่ได้หรือไงวะ ผมไม่มีอ่ะ อีมันนี่แกจำได้หรือยังอะว่าเก็บเงินไว้ที่ไหนน่ะ
โอ้ยอย่า
ผมขอเวลาหน่อยนะผมจะใช้หนี้คืนให้นะ เงินอยู่ที่ไหน ทองของมีค่าน่ะ โอ้อย่าทำร้ายผมเลยนะครับ อย่าทำอย่างนี้เลยผมไม่มีจีริงๆอ่ะ
อ
ออกมาโอ้ย ไม่ ผมไม่มีจริงๆอ่ะขอร้องเลยอย่าทำร้ายผมเลยนะ ดูค้นดูก็ได้ว่าในบ้านนั้นมันมีอะไรอ่ะมันไม่มีจริงๆอ่ะ ได้ ฉันจะค้นดูให้ทั่วเลยนะ แต่ฉันเจออะไรฉันจะเอาไปให้หมดเลยนะ จะค้นได้เลย พี่ ดูสิ มีอะไรบ้าง ต้องมีอะไรสักอย่างสิ ที่มีค่าเนี่ย ทองเงินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย พูดไทยไม่ได้สักคำหนึ่งไอ้บ้าเอ้ย อยู่ไหนวะ ไม่มีของมีค่าเลยเหรอ ยังดีไม่พอ เสียเวลาเสียอารมณ์ว่ะ ดูสิ ไม่ไม่ไม่ ใช่ใช่ใช่ อืม มันต้องมีอะไรบ้างสิ ไม่มีอะไรเลยเหรอวะเนี่ย เอาล่ะหลบไปหน่อยสิ ซ่อนไว้ข้างหลังอ่ะ ขยับไป โอ้โอ้ ไอ้พวกบ้าเอ้ย แกพูดอะไรวะฟังไม่รู้เรื่อง เจอแล้ว ดูสิเราเจออะไร แหวนของผมไม่นะ เงียบซะ โอ้ นี่น่าจะพอใช้ได้นะ โอเค แล้วก็อย่าซ่านะเว้ย รู้ไหม ว่าฉันเป็นใคร ขี้ ไปละ ฮึบจ้ะ ต้องเอาเงินเติมหน่อยนะ เป็นไงบ้างล่ะ เจอมันในสภาพที่ซอมซ่อเต็มทีเลยแหละ พูดภาษาไทยยังไม่ได้ด้วยซ้ำไป เยี่ยมมากคุณมอร์แกนด้วยความยินดี ถ้าคุณยินดีที่จะไปช่วยนะ อีกคนที่เหลือน่ะ เป็นชาวนา รู้สึกว่าจะชื่อคุณดาวนะ ฉันรู้ ฉันพอจะดูออกนะ โอเค ขอบคุณนะคุณมอร์แกน ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกนะอย่างที่คุณบอกนั่นแหละยินดีที่ได้ช่วยไง เขาเจ้าเล่ห์กว่าที่เห็นนะ อย่าคว้าน้ำเหลวกลับมาล่ะคุณมอร์แกน คว้าน้ำเหลวเหรอผมเนี่ยนะชิถ้าเขาไม่มีจ่ายก็อัดเขาซะนะงั้นจะจัดให้เป็นพิเศษเลย ผมรู้ จ้า คุณโทมัสดาวผมเหรอแกติดหนี้ฉันเนี่ยผมไม่ผม เดี๋ยวก่อนนะ เราไม่ได้บริจาคเงินให้แกนะเว้ยคุณดาว หนี้ที่ต้องจ่ายมันเยอะเหลือเกินน่ะจะตีฉันงั้นเหรอโอ้ ได้โปรดผมมีครอบครัวนะครับขอร้องล่ะ ฉันไม่สนครอบครัวแกเว้ยอย่าทำผมอ่ะ อี ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้เหมือนกันน่ะ มันจะดีได้ยังไงล่ะถ้าแกติดหนี้เราแบบนี้เนี่ย โอ้ย ผมไม่ได้จะหนีไปไหนผมให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับ มีเหตุผลด้วยเหรอ โอ้ย แกยืมเงินไปจากหุ้นส่วนของฉันคุณแฮสเตลแกติดหนี้เขาเขาอยากได้คืนเข้าใจไหมมันเข้าใจยากยังไงวะฮะ เต็มหน้าเลยเงินของเราอยู่ที่ไหนฉันไม่มีในตอนนี้ ขายบ้านแกสิพวกเราติดหนี้จนไม่มีอะไรจะจ่ายให้แล้วมันเข้าใจยากยังไงวะฮะงั้นก็ขายเมียแกครอบครัวแกอะไรสักอย่างสิ เข้าใจไหม โอ้
โทมัส
แกจ้องหาอะไรวะฮะ
โทมัส
จ้องหน้าหาอะไรวะฮะ
สามีฉันไม่ค่อยสบายน่ะ ถ้าเราพอที่จะ
ฉันบอกแล้วไงพวกเราไม่ได้มาบริจาคเงินให้นะ พ่อ
เป็นไงบ้าง
จ้า จ้า อ้าคุณมอร์แกน เป็นไงได้เรื่องไหม ไม่ดีเลย เขาจะตายอยู่แล้ว พวกเขาไม่มีจะกินกันด้วยซ้ำไป คนที่ยังไม่จนหนทางน่ะ คงไม่มองหาข้อเสนอจากคนอย่างฉันหรอกนะถูกต้องเลย ฮี่ หงุดหงิด